สวัสดีครับ
นะคะตอนนี้พรีเซนเตอร์แน่นมากเลยพรีเซนเตอร์แน่นนี่ก็เป็น
อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเลย
โอเคครับ
ตอนงานพรีเซนเตอร์แน่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะ
ใช่ครับผมก็ เรื่อยๆครับเอาจริงๆก็สามารถรับได้อีกครับ
จริงๆตอนนี้มีกี่ตัวคะทั้งหมด
ถ้านับจริงๆไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะราวๆประมาณ10ตัวครับผมแต่ก็ยังมีส่วนที่ยังไม่มีอยู่ครับ
มีส่วนไหนบ้างยังไม่มีที่เหลืออยู่
ผม ผมอะไรอย่างเงี้ยครับพวก ผมหรือว่า
พูดเลยผู้ใหญ่ยังฟังอยู่นะผู้ใหญ่ได้ยินนะตรงไหนบ้าง
ก็พวกแชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับแชมพูอะไรก็ยังไม่มีนะครับ
ยังเข้ามาได้เนาะยังเข้ามาได้
เข้าได้ครับผม
อย่าง10ตัวนี่คือปีที่แล้วด้วยแล้วก็มาเป็นปีนี้หรือ10ตัวใหม่หมด
อะไรนะครับ
10ตัวนี่ปีที่แล้วด้วยหรือว่าปีนี้หมดเลย
ก็ทั้งหมดครับทั้งหมดที่เราถือพรีเซนเตอร์อยู่ก็ประมาณ10ตัวครับผม
ล่าสุดเหมือนตอนหลังจากเปิดตัวไปแฮชแท็กคุณหนูลูกภูก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับน่ารักมากพอเห็นตอนแวบแรกผมนึกถึงทุเรียนครับ
<laughs> เป็นแบบ
จะพอแบบเป็นคุณหนูลูกพลูเหมือนแบบ
ทำไมถึง
เป็นทุเรียนเป็นภู
เป็นภูหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อก็แต่พอเขาไปอ่านอ๋อเราเองนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีพี่แฟนคลับเขาแบบ
ก็คือมาจาก
ทำให้ก็น่ารักครับ
อย่างวันนี้ลุคเราก็เหมือนจุฑาเทพอยู่นะ
คล้ายๆกันเลยครับ เสื้อขาวกางเกงดำเหมือนกันเลย
อย่างแฟนๆก็จับจิ้นกับนางเอกเราด้วยเป็นไงบ้างกระแสตอบรับตั้งแต่แรกเลย
ก็มีโอเคด้วยแล้วก็มีที่แบบไม่เห็นด้วยก็มีครับผม
พอคนมันรอจิ้นคนรอดูอย่างเงี้ยมันทำให้เรายิ่งกดดันตัวเองเลยไหมคะกับ
กดดันไหมเราก็ไม่กดดันนะครับเพราะว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดของเราอยู่แล้วเวลาไม่ว่าเราจะแสดงกับใครอย่างเงี้ยครับผมเราก็เต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้ว
อ่ะอย่างนางเอกที่คู่กับเราเป็นไงบ้างหลายๆคนแบบไปจับ moment พิเศษแบบมีการจับผมมีการจับแก้มหยอกกันเป็นไงบ้างคะน้องน่ารักแค่ไหนบ้าง
น่ารักครับน้องเขาน่ารักครับผมเวลาทำงานด้วยก็รู้สึกสนุกดีครับ
กับคนนี้ตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้างตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้าง
อะไรนะครับ เรื่องไหนครับ
จุฑาเทพ
จุฑาเทพยังไม่ได้เปิดกล้องเลยครับผมตอนนี้ก็น่าจะต้องรอของพี่ออฟอีกเรื่องหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจริงจังลุยกับเรื่องเบาทองครับ
อันนี้คือถ้าเปิดกล้องสุธาเทพคือของพี่ออฟก็จะเสร็จก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็น่าจะต้องเสร็จก่อนครับเพราะว่าเรื่องของเราเป็นเรื่องเปิดด้วยใน5เรื่อง
fan meet บ้างดีกว่าค่ะเห็นก่อนหน้านี้เนาะว่าจะมี fan meet ไปต่างประเทศตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยยังมี plan อยู่ไหม
เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังมี plan อยู่นะครับที่จะไป fan meet ที่ต่างประเทศครับผมแต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆเนาะเราก็อยากให้ทุกอย่างมัน100%ก่อนเวลาเราไปจะได้แบบไม่ต้องมีแบบแฟนคลับเป็นห่วงว่าแบบเอ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ดูคอมเมนต์จากแฟนๆบ้างไหมว่าแบบเขาบ่นคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับเห็นทุกวันเลยครับผมเราก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนกันครับอยากเจอทุกคนเหมือนกันครับ
อย่างต่างประเทศมี fan meet ในไทยก่อนไหมคะ
อะไรนะครับ
มีแฟนมีในไทยก่อนไหมคะถ้ายังไม่มีต่างประเทศ
fan meeting ไทยก็ น่าจะมีก็พยายามจะจัดทุกๆปีอยู่แล้วครับผมถ้าไม่ติดอะไรนะครับ
จริงๆครั้งนี้ถ้าเป็นปีนี้เราอยากจัดแบบประมาณไหนแนว
เดินหน้า
ยังไม่ได้คิดเลยครับผมว่าถ้าเกิดจัดจริงๆก็คงเนื่องในโอกาสวันเกิดนู่นเลยครับปลายปีเลยครับ
เราต้องรอลุ้นปลายปีอีกทีหนึ่งเนาะ รอลุ้นตอนปลายปีอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับผม ก็รอติดตามตอนปลายปีครับว่าจะมี fan meet หรือเปล่า
โอเคอ่ะฝากผลงานเลยค่ะมีผลงานอะไรยังไง
ได้ครับผมก็ขอฝากละครนะครับผมเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับตอนนี้ก็ถ่ายได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝากติดตามด้วยคิดว่าน่าจะได้รับชมปลายปีนี้นะครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์กับ MV อะไรต่างๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขออวยพรสงกรานต์นิดนึงได้ไหมคะพี่ต้า อวยพรสงกรานต์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม อวยพรเลยไหมครับ
อวยพรเลยค่ะสงกรานต์
ครับก็เนื่องในโอกาสสงกรานต์ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเจอแต่ความสุขในสงกรานต์ปีนี้นะครับผมใครที่เดินทางกลับบ้านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับใครเล่นสงกรานต์ก็อย่าลืมรักษามาตรการความปลอดภัยโควิดด้วยนะครับผมเป็นห่วงทุกคนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ